DN นะคะ ค่ะอันนี้ฐาน 8 นะคะ สูง 5 ค่ะ หนามันหนาแค่นี้แม่บางมากรุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ งานสวยๆ งานแบบ วิออกงานได้อะไรแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าสำหรับรุ่นนี้จะมีสาย crossbody มาให้นะคะ ลูกค้าสามารถ crossbody ได้เลยค่ะ อ่ะลูกค้าเดี๋ยวน้องให้ดูนี่ อันนี้นะลูกค้ากางมาใส่เงินได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีช่องใส่บัตรด้วย 1 2 3 3 ช่องนะคะ มีช่องซิปตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็น 1 กระเป๋าเล็กๆ แล้วก็ช่องติดพนัก อันนี้คือใส่เงินใส่เงินใส่กุญแจรถนะคะ แล้วก็ใส่มือถือได้ เป็นไซส์แบบเล็กๆ ลูกค้าขากระทัดรัดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสาย crossbody ลูกค้าสามารถใส่สาย crossbody ได้ ตัวสายถืออันนี้ลูกค้าถอดออกได้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นสามารถดึงถอดออกได้เลย สาย crossbody ปรับได้นะคะ ลูกค้าน้องปรับในระดับหนึ่ง ใบมันจะเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ราคา 790 บาทเท่านั้น DN แล้วตามด้วยรหัสนะคะ ใบนี้ DN 25เขียวค่ะ DN 29เผือกค่ะ ก็ DN 15อันนี้ครีมน่าจะครีมนะคะ แล้วก็ DN 01ดำค่ะ DN 01ดำนี่ใช้ได้กับทุกชุดเลยนะลูกค้าค่ะ แล้วก็ DN 28ค่ะ DN 28กลมนะคะ แล้วก็ DN 01ค่ะ DN 01ค่ะ ยังไม่หมดนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ DN 04ค่ะ DN 04นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ DN 50กากีค่ะ DN 18กากีใช่ไหม
ไม่
ครีม
ครีม18จะครีมนะคะ
DN 18ครีม อันนี้
50 นั้นเป็นนูด
DN 50นูดนะ นูดกับกากีมันจะคล้ายกันนิดนึงนะแม่นะ สีมันน้องแยกไม่ออกเลยตะกี้ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าขา แคปหน้าจอแล้วสั่งได้เลย แคปหน้าจอแล้วสั่งได้เลยนะคะ